เมนูวันนี้ยำไก่บ้านใส่หัวปีเจ้า ทุกคนฮู้ก่อว่าหัวปีนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะเจ้า นอกจากจะช่วยขับน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดแล้ว ก็ยังช่วยบำรุงเลือด เพราะในหัวปีนั้นมีธาตุเหล็กสูง ป้องกันโรคเลือดจาง และยังช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารอักเสบ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ตวยนะเจ้า และในหัวปียังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ตวยเจ้า หลังจากที่ปอกหัวปีเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมน้ำใส่กะละมัง เติมเกลือหนึ่งจ้อน บีบมะนาวลงไป แล้วก็เอาหัวปีที่ปอกแล้วมาแจ่ได้เลยเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งน้ำแล้วก็ต้มไก่ ตุบจะไคร้กับขมิ้นใส่ลงไปด้วยเจ้า จะได้หอมๆ เติมเกลือและผงปรุงรสลงไปตวยเจ้า พอต้มไปได้สักพักไก่เริ่มเปื่อยแล้ว เราก็จะเติมน้ำปลาฮ้าลงไปหนึ่งทัพพีเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หัวปีที่เราแจ่น้ำไว้ลงไปได้เลย ต้มจนหัวปีสุกเลยเจ้า หลังจากที่หัวปีสุกไก่เปื่อยดีแล้ว เราก็จะตักพักไว้ให้เย็น นำไก่ที่ต้มแล้วมาฉีกเป็นชิ้นๆ จะได้กินง่ายๆเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการหมี่พริก ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อน ใส่พริกลาบลงไป ผัดๆสักกำก็ปอแล้วเจ้า ใจ๊ไฟอ่อนๆนะเจ้า เดี๋ยวพริกลาบของเราจะไหม้ เสร็จแล้วก็เอามาเทในน้ำต้มไก่ กวนๆให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปเทในกะละมังไก่ที่ฉีกไว้ได้เลยเจ้า โรยต้นหอมผักชีผักไผ่ใบมะกรูดซอยลงไป คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า ยำไก่บ้านใส่หัวปี หอมพริกหมี่ขนาดเจ้า หีบน้ำแกงพร้อมจิ้นไก่ มันตึงเหมาะแต๊ๆเจ้า